สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลน กับช่องช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลน นะครับ ก็วันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับ อย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย จะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับ ฝากไปกดกระดิ่งกันเยอะๆนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยละกันนะครับ ก็ เป็นไงบ้างครับ หายเซ็งกันหรือยัง ต้องถามคำนี้ก่อนเลยนะครับ ก็ผลที่เราไม่เป็นดังหวังเนาะ เออ นะครับ จากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่ามันเป็นเกมกีฬานะครับ เข้าใจครับว่าบางคนเขาก็แบบเซ็งหัวร้อนนะครับ แพ้ใครก็ได้ แต่ขอให้ไม่แพ้แมนยู คือคำคำนี้เข้าใจทุกคนเลยนะครับ บางคนก็โดนเพื่อนล้อ บางคนโดนเพื่อนร่วมงานล้อ บางคนเปิด Facebook ก็เจออะไรหลายๆอย่าง ทำให้เราแบบเห็นแล้วมันหงุดหงิดนะครับ แต่ก็อยากให้ทุกคนคิดแบบนี้ครับว่ามันกีฬาเนาะ มันมีแพ้มีชนะมีเสมอนะครับ มันไม่มีทีมไหนหรอกที่จะชนะตลอดไปแล้วจะชนะตลอดกาลนะครับ วันหนึ่งเราก็ต้องแพ้แมนยู สักวันหนึ่งแมนยูก็ต้องแพ้เราผัดกันบัฟผัดกันล้อไปเป็นสีสันไปดีกว่า คิดไปแบบนั้นดีกว่า ผมว่ามันจะทำให้เราเนี่ยดูบอลมีความสุขมากขึ้นนะครับ อย่าเอาใจลงไปลึกกับมันนะ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ คือบางคนก็อาจจะพูดว่าไม่โดนอย่างผมไม่รู้หรอก เข้าใจครับ ผมเปิดเพจผมก็โดนนะฮะ แต่ผมก็ต้องอยู่กับมันอะเออ นะครับ เรายังไงเราก็ต้องเชียร์ลิเวอร์พูล ผมพูดถูกไหมนะครับ ก็อย่าไปลงลึกกับมันมากนะครับ ดูให้สนุก ดูให้เป็นเกมกีฬาดีกว่า แล้วเราจะมีความสุขในการดูฟุตบอลทุกครั้ง ในการดูลิเวอร์พูลทุกครั้งนะครับ ทำไมผมถึงพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันมีนักเตะคนหนึ่งของเรานะครับ ผมว่าหลายๆคนอาจจะเห็นข่าวแล้วล่ะนะครับ นั่นก็คือคอดี้กัคโปนั่นเองนะครับ ที่ล่าสุดโดนแฟนบอลเนี่ยนะครับ แต่นี่อันนี้เป็นแฟนบอลต่างประเทศนะ ผมไม่รู้ว่ามีแฟนบอลไทยเข้าไปมีส่วนร่วมหรือเปล่านะครับโดนแฟนบอลนะครับ เข้าไปถล่มใน ไอ จี นะ โดนเยอะมากๆนะครับ บางคนก็ถึงขั้นบอกว่าไล่เขาออกไปจากทีมเลยนะครับ บางคนก็บอกว่าเป็นฟอร์มที่ห่วยแตกมากๆนะครับ สำหรับคอดี้กัคโปนะครับ ที่เล่นนะครับ แล้วก็เจมี่คาร์ราเกอร์เองนะครับ ก็ดันมาวิพากษ์วิจารณ์นะ ว่าคอดี้กัคโปอะลงไปเล่นแล้วเหมือนเต่านะ ไปวิ่งแบบช้า เหมือนแบบไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ ผมว่าคอดี้กัคโปนะครับเขาก็พยายามแล้วล่ะนะอันนี้ไม่ได้มาออกมาเข้าข้างนะแต่แค่อยากจะพูดว่า เขาก็ไม่อยากเป็นคนที่ เล่นผิดพลาดในเกมหรอกนะครับเขาก็ไม่อยากเป็นคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็น จุดด้อยของทีมเป็นจุดเสียของทีมหรอกนะครับคือเกมที่ผ่านมาเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆถ้าโทษมันก็ต้องโทษทุกคนถูกไหมอ่ะโอเคคอดี้กัคโป อาจจะฟอร์มหลุด ไปบ้างนะครับอาจจะมีจังหวะที่หลุดไปห้าตัวแล้วคอดี้กัคโปเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงนะครับเงงเงงงะงะแล้วก็ช้าอ่ะอันนี้ผมพูด จากที่ภาพที่มันออกมาเลยนะครับแต่ก็อย่าลืมว่า เกมทั้งหมดทุกคนก็มีส่วนผิดทั้งหมด ถูกไหมนะครับอ่ะลูกสมมุติอ่ะไม่ต้องสม <coughs> ไม่ต้องสมมุติหรอกลูกสตีโดนตีเสมอ สามสาม ลูกนั้นดาวินนูนเยสก็ผิด ผิดตรงไหนผิดตรงที่ไม่ยอมจ่ายบอลคืนหลังให้ซิมิคาทั้งๆที่สามารถจ่ายไปง่ายๆเลยและซิมิคาก็เตะเคลียร์ทิ้งเลยแต่ดาวินนูนเยสก็เลือกที่จะผ่านบอลมามาตรงกลางนะครับแล้วก็โดนตัดแล้วก็โดนตีเสมอ นะครับลูกที่โดน สี่สาม ถามว่าใครผิดก็เป็นฮาวิเอเลียตหรือเปล่า ที่จับบอลพลาดนะครับไม่สามารถ control บอลได้แล้วก็โดนเขาตัดแล้วก็เสียประตูไปนะครับก็นั่นแหละมันก็เหมือนกันนะครับมันก็ผิดกันทุกคนแล้วก็ลูก สี่สาม เนี่ยก็อาจจะเป็นฟันไดหรือเปล่าที่ตัวเองเป็นกัปตันทีมและตอนนั้นเนี่ยมันจะหมดเวลาอยู่แล้ว แต่ก็ พาลูกทีมขึ้นไปบุกขึ้นไปเล่นนะครับ ในเซตอ่าใน play สุดท้ายก็คือการเตะการเล่นเตะมุมแทนที่จะแบบอ่ะประคองเลยพอรู้ทั้งรู้ว่าแรงเราสู้ไม่ได้ ถูกไหมเออมันเล่นไปหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีแล้วแล้วตอนนั้นมันจะหมดเวลาอยู่แล้วนะครับก็แค่เปิดเตะมุมแล้วก็มียืนโซนกันให้ดีเราก็ไม่โดนตัดถูกไหมครับแต่แต่เราก็ไปดันไปบุกสูงนะครับไปขึ้นไปหมดทุกคนเลยทิ้งคอนเนอร์แบดลี่ไปตัวเดียวซึ่งพอโดนตัดมา ก็ไม่ทัน นั่นแหละครับ แล้วคนที่ผิดอีก ถ้าได้ผมยกก็อาจจะเป็นเจอร์เกนคล็อปที่ทุกคนวิจารณ์ว่าเปลี่ยนตัวเอาโมซาร่าออกทำไม เอาคาร์ดี้กักโปลงมาทำไม เปลี่ยนเอาโรเบอร์สันออกทำไม ใช่ไหมอ่ะเอาโจโกเมสลงไปเล่นแบ็คขวาทำไม อ่ะเนี่ยครับแล้วกลางสัปดาห์เจอร์เกนคล็อป ส่งตัวจริงลงไปทำไมตั้งครึ่งทีมในการเล่นกับสปาร์ตาปาร์กก็อย่างที่ผมบอกว่าทุกคนมีส่วนผิดหมดอย่าไปโทษแต่คอดี้กักโปคนเดียวเลยนะครับแล้วคอดี้กักโปเองนะครับในช่วงเวลาแบบเนี้ยที่เขาโดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะโดนแฟนบอลเข้าไปถล่มโดนแฟนบอลเข้าไปด่า นะครับตัวเขาเองก็ต้องผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้กลายเป็นว่าตอนนี้เขาเป็นแพ้รับบาปคนเดียว กับผล ที่มันแพ้แมนยูนะครับแล้วอย่างที่ผมบอกว่าทุกคนมันก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดมันไม่ใช่เฉพาะคอดี้กัคโปหรอกตอนนี้ฟอร์มเขาอาจจะไม่ดีก็จริงนะครับคุณนึกถึงตอนที่เขาฟอร์มดีสิถูกไหมเขาตอนที่เรายิงแมนยู เจ็ดศูนย์ เนี่ยอ่ะโอเคมันอาจจะเป็นเรื่องเก่าแต่วันนั้นน่ะเราก็ออกมาปกป้องปกป้องเพราะอะไรเพราะเราก็โดนเขา มาล้อว่าคอดี้กัคโปเนี่ยนะฮะเป็นลุงพลบ้างเป็นนู่นเป็นนี่บ้าง ถูกไหมครับนึกถึงตอนที่ช่วงเวลาดีๆกับเขาไว้ไว้บ้างนะครับไม่ใช่ว่าจะมาด่าแต่เขาจะมาโทษแต่เขา ถูกไหมนะครับยังไงเขาก็ยังเป็นนักเตะลิเวอร์พูลนะครับสักวันหนึ่งเขาก็อาจจะดีกว่านี้ก็ได้นะครับมันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งที่ฟอร์มมันตกฟอร์มมันแย่เดี๋ยวสักวันมันก็มีอะไรที่มันดีกว่านี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองเปลี่ยนวิธีคิดนะครับวิจารณ์ได้นะครับพูดถึงได้ไม่ไม่ไม่ผิดแต่การไปด่าเขาไปถล่มเขาไปบอกว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่แย่ทำให้ทีมแพ้เนี่ยผมว่ามันไม่ใช่นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้เขาดีกว่าทุกตอนนี้นะครับกำลังใจมันคือสิ่งที่สำคัญนะครับเราเองก็ เซ็งอยู่สภาพแย่อยู่นะครับแล้วคิดว่านักเตะเขาสภาพจิตใจเขาไม่แย่หรอเขาก็ไม่อยากแพ้ครับยังไงเขาอยากเป็นผู้ชนะเกมในนัดเมื่อวานอ่าขออภัยเกมในนัดเมื่อวันอาทิตย์ใครก็อยากชนะใครก็อยากเข้ารอบไม่มีใครอยากตกรอบหรอกครับ ขอแค่ว่า พอมันผลมันไม่ใช่อย่างที่เราหวังอย่างที่เรา คิดนะครับขอให้เราเนี่ย เป็นกำลังใจให้กันขอให้เราแค่ปล่อยผ่านมันไปนะครับถ้วยยังเหลือตั้งสองใบที่เรายังต้องลุ้นมีพรีเมียร์ลีกมียูโรป้านะครับอย่าบอกว่าพรีเมียร์ลีกเรายากมันยากก็จริงครับแต่โอกาสมันก็มีอ่ะเพราะว่าตอนนี้เราแต้มเท่าอาร์เซนอลโอเคละแมนซิตี้ เขาอ่าอยู่อันดับสามก็จริงเดี๋ยวเขาก็ต้องเจออาร์เซนอลเราก็ไปลุ้นผลตรงนั้นก็ได้นะครับยูโรป้าเองเส้นทางมันก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับอาจจะโอเคไอ้นัดชิงมันอาจจะเหนื่อยหน่อยถ้าไปเจอเลเวอร์ถ้าหลุดไปถึงนัดชิงไปเจอเลเวอร์อาจจะเหนื่อยหน่อยก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็อยากให้มันผ่านไปนะครับอย่าไปหาแพะ กับคนคนหนึ่งเลยอย่าไปหาที่ระบายอารมณ์กับคนคนหนึ่งเลยนะครับผมเชื่อว่าคอดี้กัคโปเขาไม่อยากเป็นแพะหรอกเขาไม่อยาก ให้เล่นให้แฟนบอลด่าเขาหรอกนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับเอาใจช่วยคอดี้กัคโปนะให้ฟอร์มเขากลับมาดีเหมือนเดิมนะครับให้ฟอร์มเขากลับมาโดดเด่นเหมือนเดิมนะคืออาจจะมีหลายสื่อวิพากษ์วิจารณ์เขาอาจจะบอกว่า เออ เขาเล่นช้านะเขาเล่นกองหน้าแต่ทำไมไปล้วงบอลต่ำอันนี้มันก็อาจจะเป็นแผนของคล็อปก็ได้ที่สั่งเขาลงมาคือนักเตะครับถ้าผู้จัดการทีมไม่สั่งอ่ะ เขาไม่เล่นตามอำเภอใจมากหรอกนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าคล็อปก็เป็นคนเฮี้ยบคนหนึ่งนะไม่ฟังแกแกก็ขายทิ้งนะครับดูอย่างเคสมาบาดูซาโก้ก็ได้ นะครับเราเห็นในหลายๆเคสผมว่าอย่าไปโทษเขาคนเดียวเลยนะฮะยังไงให้กำลังใจเขาต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคอดี้กัคโปนะครับให้เขาผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปให้ได้นะครับอ่ะมากันที่ข่าวต่อไปเลยแล้วกันนะครับเป็นข่าวอัปเดตนะครับเกี่ยวกับผู้เล่นบาดเจ็บนะก็หลังเกมเมื่อวันอาทิตย์นะครับเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยแกก็ออกมาบอกนะครับว่ามีนักเตะเนี่ยเจ็บเพิ่มขึ้นมานะครับ คนแรกนั่นคือหลุยส์ ดิอาซนะครับมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณ ต้นขานะครับหรือว่าโคนขาหนีบนั่นเองดาวิน นูนเยสนะครับมีบริวารมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริงนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะแยะมากมายคอดี้กัคโปนะครับเหมือนว่าจะมี ข้อเท้าพลิกนะครับสามคนนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนั่นก็ล่าสุดนะครับมันก็เชื่อมโยงมาถึงข่าวนี้ว่าดาวิน นูนเยสนะครับก็ขอถอนตัวนะครับจากทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง สุดสัปดาห์นี้นะครับจะมีเกมทีมชาตินะมาคั่นนะครับก่อนที่จะกลับไปเตะพรีเมียร์ลีกกันใหม่นะครับก็ในข่าวนะครับเจมส์เพียสเนี่ยเขาออกมาบอกว่าดาวิน นูนเยสเนี่ยได้ทำการต่อสายตรงไปยังมาเซโล บิเอลซ่านะฮะผู้จัดการทีมของอุรุกวัยด้วยตัวเองเลยเพื่อทำการแจ้งเรื่องการถอนตัวการรับใช้ทีมชาติในการแข่งขันครั้งนี้โดยเจ้าตัวเนี่ยให้เหตุผลว่าเขากำลังมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง แม้ว่าการบาดเจ็บนี้เนี่ยจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากนักแต่ทางเบียลซ่าเองนะครับก็ไม่ต้องการสร้างภาระให้กับนูนเยสมากเกินไป และ ตัวของเขาเองก็ ใจดีด้วยนะครับหมายถึงเบียลซ่าเนี่ย แล้วก็เข้าใจว่าเหตุผลในครั้งนี้นะครับในเหตุผลในการถอนตัวครั้งนี้นะครับ มันมีเหตุผลจริงๆนะครับเพราะว่านักเตะมีการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ดาวิน นูนเยสนะฮะจะมีเวลาทั้งสิ้นเนี่ยสิบสามวันนะในการฟื้นฟูร่างกายเพื่อที่จะกลับมาช่วยทีมลิเวอร์พูลอีกครั้งในเกมเปิดบ้านพบกับไบรตันในวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้ด้วยนะฮะก็ รอดูนะครับรออัปเดตและกันเกี่ยวกับปัญหาการบาดเจ็บของดาวิน นูนเยสนะฮะที่มีบริเวณแฮมสตริงแต่ก็คล็อปก็บอกออกมาบอกแล้วว่ามันไม่ได้มากมายอะไรมากนักนะครับก็คือเบียลซ่าเองก็เข้าใจนะครับแล้วก็ไม่เลือกที่จะเรียกนูนเยส ไปใช้งาน นะครับในเกมทีมชาติเพราะว่ามันอาจจะส่งผลในเกี่ยวกับปัญหาการบาดเจ็บถ้ามันเพิ่มมากขึ้นนะครับอันเนี้ยมันจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยลำบากก็ขอบคุณเบียลซ่าด้วยนะที่เข้าใจในจุดนี้นะครับแล้วก็ไม่เลือกเขาไปนะครับซาร่าเองก็ไม่ได้ไปนะเอออันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับซาร่าก็ไม่ได้ไปดาวิน นูนเยสก็ไม่ได้ไปอันนี้ก็ไปลุ้นแล้วกันว่าดาวิน นูนเยสเนี่ยจะพักนานขนาดไหนนะครับก็ขอให้กลับมาให้ทันใน เกมที่จะพบกับไบรตันหรือถ้าไม่ทันเกมพบไบรตันแดงเดือดครับวันที่เจ็ดนะครับก็ขอให้เขากลับมาให้ทันละกันนะครับอีกคนนึงนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บแต่ว่าไปเข้าแคมป์นะครับนั่นก็คือทางหลุยส์ดิอาซนะครับคนนี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บบริเวณโคนขาหนีบนะครับเนี่ยภาพนี้เป็นภาพที่เขาเนี่ยเดินทางไปกลับไปที่ประเทศโคลัมเบียแล้วนะครับ แต่ก็เขาบอกว่ามีสัญญาณเตือนดังขึ้นในแคมป์ทีมชาติเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของทางดีอาร์สตอนนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าอาการบาดเจ็บนั้น มันจะหนักหรือเปล่านะครับและทั้งสโมสรลิเวอร์พูลกับทีมชาติโคลัมเบียเนี่ยก็กำลังรอผลสแกนอย่างละเอียด อยู่ณเวลานี้ด้วยนะครับ ก็ ต้องรอดูนะว่าผลสแกนจะเป็นยังไงถ้าหนักผมว่าเดี๋ยวทางแพทย์โคลัมเบียนะครับเขาก็อาจจะส่งตัวกลับนะครับทีมชาติโคลัมเบียก็อาจจะส่งตัวหลุยส์ดิอาซกลับมายังแคมป์ลิเวอร์พูลเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้หนักหนามากมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะต้องลงเตะนะครับกับทีมชาติยังไงก็เอาใจช่วยแล้วกันนะอย่าให้เขามีการบาดเจ็บหรือว่าถ้าเจ็บนะครับก็ขอให้ทีมชาติโคลัมเบียเนี่ยมองเหมือนเบลซ่ามองหลุยส์ดิอาซแล้วกันอ่ะมองดาวินนูนเยสแล้วกันว่าไม่อยากเสี่ยงนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ อ่ะมันไม่ใช่อุ่นเครื่องดิมันก็มีบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยนะครับยังไงก็รอดูแล้วกันนะครับว่าหลุยส์ดิอาซเนี่ย อาการบาดเจ็บจะเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นทางทีมแพทย์ของทาง ทีมชาติโคลัมเบียนะที่เขาจะเช็ค นะครับว่าอาการบาดเจ็บมันมากน้อยขนาดไหนนะครับอีกคนนึงครับที่เข้าร่วมแคมป์แล้วนั่นก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้นะครับอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยนะ ไม่ได้ลงนะครับในเกมแดงเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเพราะว่าคล็อปเนี่ยเขาบอกว่าโกนาเต้เนี่ยยังฟิตไม่ทันจริงๆนะครับก็เลยไม่ได้ลงแต่ว่าล่าสุดนะครับก็เดินทางไปร่วม แคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ข่าวจากฝรั่งเศสนะครับเขาบอกว่าอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยได้เดินทางไปเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสเมื่อบ่ายเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ แล้วก็นักเตะเนี่ยมีรายชื่ออยู่ในทีมแต่ว่าเขาเนี่ยเตรียมที่จะเข้ารับการตรวจและทดสอบร่างกายกับทีมแพทย์ของทีมชาติก่อนนะครับเพื่อประเมิน สมรรถภาพของโกนาเต้เนี่ยว่าจะพร้อมสำหรับโปรแกรมที่จะลงช่วยทีมชาติในเกมที่จะพบกับทีมชาติเยอรมันและทีมชาติชิลีได้หรือเปล่า แต่ถ้าหากว่าโกนาเต้เนี่ยมีร่างกายที่ฟิตไม่พอนะครับและไม่สามารถลงเล่นให้กับทีมชาติในสองโปรแกรมนี้ได้นะครับ ทีมทาง ทีมชาติฝรั่งเศสจะส่งตัวโกนาเต้กลับมายังสโมสรลิเวอร์พูลในทันทีนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องรอเช็คเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นทางแพทย์ของทีมชาตินะเออเป็นทางแพทย์ของทีมชาติฝรั่งเศสที่จะเช็คนะครับว่าโกนาเต้เนี่ยพร้อมไหมนะแต่ถ้าไม่พร้อมนะครับก็ตามข่าวเลยก็จะบินกลับมานะครับแล้วก็มาเตรียมตัว นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกที่จะพบกับไบรตันซึ่ง ถ้าไม่มีอะไรนะครับถ้าถูกส่งกลับมานะครับผมว่าวันที่พบกับไบรตันเนี่ยโกนาเต้เนี่ยพร้อมลงสนามแน่นอนนะครับยังไงก็รอตามข่าวกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเกี่ยวกับปัญหาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นดาวินนูนเยสกัคโปลุยดิอาสแล้วก็อิบบาฮิมาโกนาเต้นะครับอ่ะมากันที่ข่าวซื้อขายนักเตะบ้างแล้วกันนะครับก็ล่าสุดนะครับทางสกายเยอรมันนะครับเขาออกมารายงานนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับโยฮันบากาโยโก้นะครับปีกวัยยี่สิบปีจาก พี เอส วี ไอเฟนเนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายในยุโรป ตอนนี้เลยนะครับและจะกลายเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่จะเนื้อหอมอย่างมากสำหรับตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้อีกด้วยนะฮะ ทีมที่สนใจนะก็เยอะครับมีลิเวอร์พูลแมนซิตี้เชลซีปารีสแซงต์แชร์แมงบูรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับกำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์ของบากาโยโกอย่างใกล้ชิดและมีแนวโน้มที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อทำการแข่งขันเพื่อคว้าตัวเขาเนี่ยไปร่วมทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้นะบากาโยโกเนี่ยสัญญาอยู่กับ พี เอส วี ถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และไม่มีเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาด้วยนะแต่คาดว่าค่าตัวเนี่ยจะมีราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านยูโรนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยการยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านยูโรของทางเบรนท์ฟอร์ดในตลาดซื้อขายเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับก็ถูก พี เอส วี ปฏิเสธไปนะครับก็โบไอโบฮันยากาโยบากาโยโก้นะก็ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นนะครับที่จะมาเป็นตัวแทนของทางโมฮัมเหม็ดซาร่าด้วยนะครับในกรณีที่ซาร่าเนี่ยนะครับตัดสินใจที่จะย้ายออกจากลิเวอร์พูลด้วยนะเออนะครับก็ฟอร์มเนี่ยถ้าเอาตรงๆนะ <laughs> ยังไม่เห็นเหมือนกันนะครับแต่ก็คนนี้เนี่ยมีชื่อ เกี่ยวกับ ฟอร์มการเล่นที่ดีนะมีชื่อที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสนใจอยู่มานานและเขามีข่าวมาสักพักแล้วนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันนะคือมันมันอิงไปถึงซาร่าด้วยนะถ้าซาร่าเนี่ยต่อสัญญาก็คงไม่ได้ซื้อนะครับแต่ว่าถ้าไม่ต่อก็อาจจะไปดูนะครับอาจจะเป็นโบฮันยากาโยโกโบฮันบากาโยโกไหมหรือคนอื่นหรืออะไรยังไงนะครับอันนี้ต้องรอดูเลยคือเอฟเฟกต์อ่ะมันจะอยู่ที่ซาร่าเลยครับถ้าซาร่าต่อได้นะครับทางลิเวอร์พูลคุยได้นะครับในเรื่องสัญญาอะไรนู่นนี่นั่นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าถ้าต่อไม่ได้ผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องขยับนะครับต้องขยับแน่ๆล่ะแล้วก็โค้ชคนใหม่เขาก็ต้องขยับเหมือนกันนะฮะไม่ขยับไม่ได้นะครับเพราะว่ากองหน้ามันจะไม่พอนะครับก็รอติดตามข่าวกันต่อไปแล้วกันนะครับเกี่ยวกับโยฮันบากาโยโก้นะครับยังไม่จบนะครับกับข่าวซื้อขายนะครับล่าสุดนะครับคริสเตียนฟ็อกนะครับนักข่าวเยอรมันออกมาเปิดเผยอีกแล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเล็งดอนเยลมาเล่นเอาไว้แทนโมซาร่านะครับหากทางดาวเตะทีมชาติอียิปต์เนี่ยตัดสินใจลาออกจากทีมหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลมีความสนใจและเฝ้าติดตามดูมาเล่นมาโดยตลอดที่ผ่านมาและพวกเขาเองมีความประทับใจในตัวของดาวเตะรายนี้เป็นอย่างมากและเชื่อว่าเขาจะกลายเป็นตัวแทนของโมซาลาห์ได้ในอนาคตข้างหน้านี้ แต่ทว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับก็ให้ความสนใจด้วยเช่นกันและพวกเขาเองเนี่ยก็จะเตรียมที่จะยื่นสัญญาให้ ขอแลกตัวกลับมาเล่นนะครับแลกกับจอร์แดนซานโชนะครับเอาไว้ด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ก็ มีคู่แข่งด้วยนะแหมแล้วเป็นคู่แข่งแบบ อืมคู่แข่งคู่แค้นเออที่จะแย่งตัวยอนอ่ายอนเดลมาเล่นนะครับก็เดี๋ยวต้องดูแล้วกันนะครับว่ายังไงนะคือคือเรื่องการซื้อขายเนี่ยถามว่ามีข่าวเนี่ยนะครับมันจะจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมมันก็มันก็มีมูลนะครับไม่มีมูลนะนักข่าวเขาก็ไม่เขียนหรอกโอเคแหละบางคนอาจจะว่ามองไปว่าเป็นการขายข่าว แต่ว่ามันมีข่าวมาครับมันก็ต้องเอามาเล่าสู่กันฟังถูกไหมฮะก็ ยังไงอย่างที่ผมยังยืนยันเสมอนะครับต้องรอผู้จัดการทีมคนใหม่เขามาก่อนนะครับว่าเขาจะเอายังไงให้เขามาดูก่อนว่ากองหน้าที่มีอยู่เนี่ยนะครับมันพอใช้งานไหมเขาโอเคไหมมันเข้ากับระบบเขาไหม ถ้ามันไม่เข้าหรือว่ามันไม่พอเดี๋ยวเขาก็จัดซื้อตัวมาเองนะครับ ก็อาจจะมียอนดอนเยลมาเล่นใน แผนก็ได้ในการซื้อหรือว่าอาจจะมีโยฮันบากาโยโกอยู่ในแผนก็ได้อันนี้เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าการการซื้อของเราเนี่ยเขาวัดจากสถิติอยู่แล้วนะครับดูว่าสถิติการเล่นของนักเตะเป็นยังไงนะครับแล้วมันจะเข้ากับสไตล์ของผู้จัดการทีมหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาถึงจะซื้อตัวยังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับเกี่ยวกับการซื้อขายช่วงซัมเมอร์นี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะสำคัญเลยนะเออมันคือช่วง เอ่อเปลี่ยนผ่านแล้วเออต้องบอกงี้เลยเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านแล้วครับก็ต้องดูแล้วกันว่าจะซื้อขายแบบไหนและจะซื้อใครมาบ้างและจะขายใครออกบ้างก็ต้องมารอดูแล้วกันช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอ่ะโอเคครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับข่าวสารนะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างนะครับแล้วก็ชมจบแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กำลังใจนั้นสำคัญที่สุดนะ ฟุตบอลมันคือเกมกีฬาอย่าไปลงลึกกับมันมากนะครับแล้วคุณจะดูบอลอย่างมีความสุขฝากไว้แค่นี้ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ